สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมา แนะนำนะครับ วิธีการต่อใช้งานนะครับ power นะครับ กับลำโพงนะครับ ก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมได้รีวิวไปนะครับ เกี่ยวกับ การ ต่อสายสัญญาณนะครับ จากปีมาหามาหา power นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต่อกันเลยครับ กับ การต่อลำโพงนะครับ ก็ก่อนชมคลิปวิดีโอนะครับ ก็ฝากทุกท่านกด ไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ การต่อลำโพงนะครับ ตัวนี้ ผมประกอบตู้นะครับ เป็นชุดซับ สิบนิ้วนะครับ เครื่องเสียงรถยนต์ฟังในบ้านนะครับ ก็จะมีเสียงกลางนะครับหกนิ้วหนึ่งคู่แล้วก็แหลมหนึ่งคู่ครับ แล้วก็ซับสิบนิ้วหนึ่งดอกครับ ใช้ power ขับตัวเดียวนะครับ เป็นคลาส AB สี่ Channel หนึ่งตัวนะครับ ก็ซึ่งการต่อใช้งานนะครับ ในรูปแบบของผมนะครับ ก็อย่างที่ผมได้แจ้งไปนะครับว่า ให้เลือกดูนะครับ Channel ที่สามแล้วก็ Channel ที่สี่นะครับ ที่มันมีตัวปรับนะครับ แอล พี เอฟ นะครับ ซึ่งตัวนี้มันสามารถปรับความถี่ต่ำได้นะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็ Channel ที่หนึ่งที่สองนะครับ ตัวนี้ก็ปรับไม่ได้นะครับ ปรับได้แค่ Full Range นะครับ แล้วก็ เอช พี เอฟ ครับ ก็มาดูเสียงกลางครับ ในส่วนของเสียงกลางนะครับ ผมก็จะต่อ ที่ Channel แป๊บนึงนะครับ นี่นะครับ Channel ที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ Channel ที่สองนะครับ ก็ บวกลบปกตินะครับ ต่อขนานปกตินะครับ บวกเข้าบวกลบเข้าลบนะครับ Channel ที่หนึ่งแล้วก็ Channel ที่สองนะครับ ผมจะเอามาต่อเสียงกลางนะครับ ตัวนี้ก็จะแยกนะครับ อันนี้หนึ่งนะครับ ฝั่งนี้เป็น Channel ที่หนึ่งนะครับ นี่ครับสาย ก็จะรุงรังนิดนึงนะครับ นี่ Channel ที่หนึ่งครับ ก็ฝั่งนี้เป็น Channel ที่สองครับ นี่ครับ ก็ต่อขนานปกติครับ ส่วนวิธีการต่อนะครับ ก็มีหลายวิธีให้เลือกนะครับ การต่อโหลดนะครับ ก็ต้องดูที่กำลังขับของ power ด้วยนะครับ ว่ามัน แรงพอหรือเปล่านะครับ มันขับไหวหรือเปล่านะครับ ก็การต่อนะครับ ก็ให้เพื่อนๆย้อนกลับไปดู คลิปที่ผมได้ลงไว้นะครับ คลิปก่อนหน้านี้นะครับ มาดูนะครับต่อไปนะครับ channel ที่สาม สี่นะครับ ผมจะต่อในลักษณะนี้นะครับ นี่ครับ channel ที่สาม สี่นะครับ power ตัวนี้นะครับ ข้อดีของมันก็คือมันสามารถต่อบิดได้นะครับ บิดก็คือการ พูดแบบบ้านๆก็การเพิ่มกำลังขับของ power นะครับ เป็นสองเท่านะครับ channel ที่สามที่สี่นะครับ ผมจะเลือกเอามาขับ sub นะครับ ซึ่ง ต่อ ในรูปแบบการต่อบิดนะครับ ลบซ้ายนะครับ แล้วก็บวกอยู่ฝั่งขวานะครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่นะครับ ต่อกระโดดข้ามนะครับ หรือจะต่อ channel เดียวก็ได้นะครับ channel สี่หรือ channel สามก็ได้นะครับ สามารถเลือกได้ครับ แต่ตอนนี้ผมต่อแบบบิดนะครับ ในรูปแบบของผมครับ แล้วก็ มาต่อเข้าที่ sub นะครับ ชุดนี้ผมจะโหลดที่ สองโอห์มนะครับ ก็ลองดูนะครับว่ามันจะขับไหวหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่ไหวก็ต้องโหลด ให้เหลือแปดโอห์มนะครับ นี้ก็ต้องดูที่กำลังขับ power ด้วยนะครับ มัน มีเทคนิคหลายๆอย่างนะครับ ส่วนวิธีการต่อคร่าวๆนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ สำหรับมือใหม่นะครับ ก็ท่านใดที่สงสัยนะครับ หรือไม่เข้าใจนะครับ ก็สามารถ สอบถามรายละเอียดเข้ามาได้นะครับ ตามลิงก์ที่อยู่ด้านล่างครับ ใต้คลิปครับ ก็อย่าลืมนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่ โอกาสหน้าครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่ สละเวลารับชมคลิปวิดีโอนะครับ ขอบคุณมากครับ